คอมเมดี้ตูน เรื่องโจ๊กปิ้งไอติมร้อน ป่วนสูตรปิ้งเย็น <laughs> เปิดฉากความฮาป่วนจิต เมื่อโจ๊กหมูเจอไอติมปิ้งย่าง ก็เหมือนต้มเลือดหมูเจอน้ำแข็งใส ไม่รู้จะกินก่อนหรือร้องไห้ก่อนดี เตรียมตัวพบกับเมนูมหาประลัย ที่กระเพาะงง ลำไส้ลุกขึ้นประท้วง นี่นี่เฮีย เฮียเอาไอติมไปปิ้งจริงดิ หรือแค่เผลอวางไว้บนเตาแล้วตีเนียน
ปิ้งจริงๆ แต่ความตั้งใจคือให้ใจเธอละลาย ไม่ใช่แค่ไอติม
โอ้ยละลายไม่ท้อเหม็นไหม้ด้วย
แล้วโจ๊กเธออะหน้าตาดูเหมือนน้องหมาตกบ่อซีอิ๊วแต่คนก็กินนะ
เพราะเขาเรียกว่า โจ๊กหมูซึ้งใจ เฮียจะไม่เข้าใจก็ไม่แปลก
ชื่อฟังเหมือนละครเย็น แต่รสชาติฟาดเหมือนโดนแม่ฟาดกระบวย
แล้วไอติมเฮียล่ะ ปิ้งแล้วมันกลายเป็นไอติมหม่นหมองปะ
หม่นก็ยังดี อย่างน้อยมันยังมีแสงไฟในหัวใจ จากเตาย่าง
แหม จะขายอาหารหรือขายแคปชั่นหวาน
แล้วเธอล่ะ จะขายโจ๊กหรือขายขำ ทำเอาลูกค้าต้องยืนงงในดงควัน
ก็เฮียมายืนข้างๆ กลิ่นไอติมเขานี่แหละทำให้ลูกค้าตาแดง
ลูกค้าตาแดงเพราะเธอแอบใส่พริก3ช้อนลงโจ๊กแล้วหัวเราะนะสิ
ก็คนมันอิน อยากให้โจ๊กมีชีวิต เห็นแล้วน้ำตาไหล
ถ้าโจ๊กมีชีวิตมันคงลุกมาฟ้องร้องเราเรื่องการล่วงละเมิดทางอุณหภูมิแล้วล่ะ
สรุปความป่วน สุดท้ายเมนูนี้อาจไม่เข้าใครออกใคร และไม่เข้าไส้ใครเลยด้วย แต่โจ๊กหมูกับไอติมปิ้ง ก็พิสูจน์แล้วว่า ถึงจะรสชาติมั่ว แต่ถ้าคนทำเข้ากัน ความพังมันก็กลายเป็นความปัง บน TikTok อย่างน้อยก็ 3 วัน จงจำไว้ในโลกของอาหารไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าคุณใส่ใจกับเตาถ่านพอ <laughs>